น้อง มื้อนี้สิมาแกงปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีอีหยังแหน่ใส่ มา มา เอาอันดับแรกก่อน ปลาดุก ปลาดุกนี่ข้อยซื้อหั่นมาแล้ว มีอะไรบ้าง มีมะเขือ มีต้นหอม มีผักอีตู่ มีกะหล่ำปี มา ข้าวเบือ ข้าวเบือกับมะพริกตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งหม้อข่อยมาเดือดยัง เดือดแล้วเนาะ เอา พี่น้องเขาเอาตะไคร้ลงเลยเด้อนี่เด้อ เออ มันต้องได้จังซี่ติหม้อนี่นะ ใส่ละใบอันนั้นมะกรูด เห็นบ่บุ แกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ เมนู
ผ่าแล้วก็เจาะทางนี้บ่
บ่นะ เจาะแต่ลูกกดนะ
เออ แล้วก็
อ่อมปลาดุก
ผ่าอันนี้
เฮ็ดจั่งใด
ผ่าทางเดียวแล้ว
แล้วก็ปอกเลย
ที่ปอกนี่
ได้ไหนครับก่อน อันนั้นตามันอยู่ที่ใดตามัน
เออ เอาน้ำบ่ก่อน กินน้ำมันก่อน
แม่น
นี่เจ้าก็ผ่าทางนี้แหละ
ปลาดุกหมกหม้อ
ทางนี้แหละ ถืกแล้วเจ้าก็ซับเขาเรื่อยๆ
แม่นบ่
จนฮอดกระดานมัน
แม่นบ่วะ เขาต้องซับทางมาแล้วก็แบบ เจาะฮูแล้วก็ถอกน้ำออก
อ๋อ ทางนี้แหละ
ทางนั้น
แม่นบ่
ทางนี้หาข้าวหาว
แม่นติ
แกงปลาดุกพี่น้อง แซ่บๆ มาเนี่ย
เออ
มันก็ต้องเห็นกดมัน
เห็นแล้ว
เออ
ทางนี้ก็จักแม่นเฮ็ดอีหยัง